ตั้งแต่ปีสี่แปด เนี่ยเพิ่งได้ทำจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวิชาต้องห้ามของสายยาวีโบราณที่เราเรียนมาก็คือมีทั้งหมดสิบเบอร์อันนี้คือฮาซิมัตเบอร์หก
หกนี่เอง
ครับ
ตั้งแต่ปีสี่แปดอาจารย์เนี่ยไม่เคยอนุญาตให้สร้างฮาซิมัตเบอร์นี้เลยนะตอนเรียนอ่ะแกบอกว่าถ้าดวงอ่ะไม่ตกถึงขั้นไม่มีข้าวกินอย่าได้ทำฮาซิมัตเบอร์นี้เด็ดขาดดิ้นรนไปด้วยตัวเองก่อนถ้าคิดว่าดิ้นรนด้วยตัวเองไปแบบสุดๆแล้ว
เราไม่ไม่ไหวจริง
แล้วยังไม่ไหวอ่ะค่อยทำฮาซิมัตเบอร์นี้ขึ้นมาเพราะว่าฮาซิมัตเบอร์เนี่ยมันเป็นพลังงานธรรมชาติที่เหมือนกับรวมพลังงานทั้งหมดอ่ะเสริมให้เราเนี่ยแข็งแกร่งพร้อมกับจะทำอะไรก็ได้ชื่อของมันก็คือเป็นฮาซิมัตเกี่ยวกับเรื่องโชคดีฮาซิมัตนาเซียมาแล้วแกบอกว่าเนี่ยฮาซิมัตเนี่ยดีโชคดีนะดีพกไว้แล้วดีที่สุดถ้าไม่ถึงที่สุดอย่าทำถามว่าฮาซิมัตจะใช้ไม่เห็นผลยังไงเวลาทำมันมีสัญญาเราได้ทำสัญญาไว้ว่าตราบใดลมหายใจยังไม่สิ้นก็คือกูยังไม่ตายตราบใดลมหายใจยังไม่สิ้นก็ขอให้อย่าใช้ไม่เห็นผล
ทุกสิ่ง
นี่คือการทำสัญญาไว้กับเจ้าของวิชาในสมัยอดีตซึ่งโคตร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 อ่ะแล้วมันเป็นฮาซิมัตต้องห้ามอันนี้ก็คือเป็นฮาซิมัตโชคดี
อืม
ที่พกติดตัวไว้และจะโชคดีไม่มีคาถาวิธีใช้ก็คือพกติดตัว ก็อย่าให้โดนหมากัดแล้วกันเขาเชื่อว่ามันไม่ดี
ครับ
บางคนถามว่าอาจารย์ครับผมพกหูต้องพกฮาซิมัตเบอร์นี้ไหมมีดีกว่าไม่มีและถ้าผมไม่พร้อมก็ไม่ต้องมีคือถ้าเราคิดว่าเราไม่เดือดร้อนจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ถ้าเรามีวัตถุมงคลตัวอื่นอยู่แล้วไม่ต้องเช่าก็ได้ทำได้ครั้งนี้ครั้งเดียวไม่สามารถเขียนซ้ำ เหมือนฮาซิมัตเบอร์อื่นได้ด้วยนะใครอยากได้คือต้องไปหาซื้อแพงกับเพื่อนที่เคยได้ไป